ครับข้อต่อมานะครับ ข้อที่ 39 นะครับ โยนวัตถุจากพื้นด้วยความเร็วต้น 20 เมตรต่อวินาที จงหาการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไป 1 วิ และ 5 วิตามลำดับนะครับ ก็คือ มาเริ่มวิธีทำเลยนะครับ วิธีทำนะครับ ก็ จากโจทย์นะครับ สิ่งที่เขากำหนดให้นะครับ ก็คือ อันแรกนะครับ คือความเร็วต้นนะครับ คือตัว u นะครับ เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ ทีนี้เขาบอกอันนี้โยนวัตถุขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นค่า g ของเราก็จะเท่ากับลบ 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ ตรงนี้ยกกำลังสองด้วยนะครับ ทีนี้เขาให้หาการกระจัดเมื่อเวลาผ่านไป 1 วินาทีกับ 5 วินาทีนะครับ ก็คือเขาให้หาตัว s นะครับ ที่เวลา 1 วิกับ 5 วินะครับ เราจะหา ที่เวลา t เท่ากับ 1 วิก่อนนะครับ เราจะหาการกระจัดที่เวลา 1 วิก่อนนะครับ เราจะหาจากสูตรนะครับ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt ยกกำลัง 2 นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือ เราจะได้ s เท่ากับ u นะครับ ความเร็วต้นก็คือ 20 นะครับ คูณกับ t นะครับ t ตรงนี้ก็คือ 1 นะครับ บวกอยู่กับ1ส่วน2 g ของเราก็ติดลบนะครับ คูณกับ t ก็คือ 1 ยกกำลัง 2 นะครับ จากนั้นก็คำนวณออกมานะครับ อันนี้ก็จะได้ 20 คูณกับ 1 ก็ได้ 20 ตรงนี้ ลบ 10 หาร 2 ก็คือ ลบ 5 นะครับ อันนี้ก็คือ 1 นะครับ ฉะนั้น ที่ t 1 นะครับ การกระจัดก็จะเป็น s นะครับ เท่ากับก็จะเป็น 20 ลบอยู่กับ 5 นะครับ ฉะนั้นการกระจัดมีค่าเท่ากับ 15 เมตรนะครับ อันนี้คือที่เวลาที่ t 1 นะครับ ต่อมาเราจะมาหาการกระจัดที่ t เท่ากับ 5 วินะครับ ก็สูตรเดียวกันนะครับ ก็คือ จากสูตร s เท่ากับ u คูณ t บวก1ส่วน2 g t ยกกำลัง 2 นะครับ แล้วก็แทนค่าลงไปเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ s เท่ากับ u ก็คือ 20 เวลาก็ 5 นะครับ ตรงนี้เวลาก็จะเป็น 5 วินะครับ บวกอยู่กับ1ส่วน2คูณอยู่กับ g ก็คือลบ 10 นะครับ ก็จะเป็น t ก็จะเป็น 5กำลัง2นะครับ จากนั้นเราก็คำนวณออกมาเหมือนกันนะครับ ก็คือ 20 คูณ 5 ก็ได้เป็น 100 นะครับ ตรงนี้ อันนี้ลบ 10 หาร 2 ก็เป็นลบ 5 นะครับ 5กำลัง 2 ก็เป็น 25 นะครับ เอามาคูณกันนะครับ 25 คูณลบ 5 นะครับ ก็จะได้เป็นลบ 125 นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นเราก็จะได้การกระจัดที่ t เท่ากับ 5 นะครับ ก็คือ 100 ลบด้วย 125 นะครับ ก็คือการกระจัดก็จะเท่ากับลบ 25 หน่วยเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้ที่เวลา t เท่ากับ 5 นะครับ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นเขาถามว่ามันจะมีสูงกว่ากับต่ำกว่านะครับ เราจะดูจากนะครับ ถ้าสูงกว่าแสดงว่าระยะ s ต้องเป็นบวกนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้า t 1 s ของเราเป็นบวกนะครับ s เป็นบวกแสดงว่าสูงกว่านะครับ ถ้าเป็น s เป็นลบนะครับ ตรงนี้ มันก็ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นนะครับ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่ 2 นะครับ ที่เวลา t เท่ากับ 1 นะครับ สูงกว่าจุดเริ่มต้น 15 เมตรนะครับ และต่ำกว่าจุดเริ่มต้นที่เวลา t เท่ากับ 5 นะครับ คือต่ำกว่าจุดเริ่มต้น 25 เมตรนะครับ ตอบข้อที่ 2 ครับ